นะครับเพชรมณีเชียงใหม่ muaythai ยิมกับขวัญใจสิทธิพนมทองปิดท้ายด้วยล่มฟ้าพอทองบุราณกับแปดศอกสจโรจน์ชัยครับเดินขู่ขวัญก่อนเลยครับนี่ครับ
ลูกนี้แน่นเหลือเกินครับซ้ายของคมเพชร หวดมาลางนี้จะเหลือไม่เท่าเดิม
มวยซ้ายนี่เป็นประเภทที่ชกยากครับ
ถึงกับในอดีตนี่บางค่ายลงทุนเปลี่ยนแปลงกันให้นักมวยเป็นมวยซ้ายครับเพื่อให้ผู้ชกจับทางลำบากครับ
หน้าได้ดีครับ นี่ครับโอ้ตัดเหลี่ยมทิ้งไปก่อนครับเอาละครับ คิดชกไปต้องทบกันจะหักไม่ได้ครับ วงในวุฒิเดชกระชากเอาจนได้แล้วครับ
แต่ดูปะทะทางตรงไปเรื่อยดูครับช่วงชกได้เปรียบ
ทางเขาได้ลำบากเหมือนกันโอ้ยจังหวะโถมมาฟันศอกครับนี่แหละครับนักชกจากสปปลาวเป็นประเภทกล้าได้กล้าเสียครับ
แทงซ้ายดื้อๆครับทางด้านคมเพชรให้เร็วกว่านี้เอาละครับจับในได้ พยายามคีบยังคีบไม่ได้ครับโดน
ออก วางแข้งขวาอัดลำตัวโอ้โหแล้วจิ้มซ้ายคืนครับครับวงในกระทุ้งเข้ามา ได้ทีเดียวครับแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ ค่ายมวยระดับต้นๆของประเทศสปปลาวเลยครับมาแล้วครับ ยกที่สองครับ เดินวางแข้งนำมาก่อนครับทางด้านคมเพชร ซ้ายนี่ครับพยายามจะบวกคืนครับทางด้านคมเพชรวุฒิเดชหลักเหลี่ยมแกดีแกจัดครับแล้วนี่ครับอีกครั้งครับเหลี่ยมแบบนี้เล่นงานไปหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับ
ไม่ได้โยกขวายืดตัวสู้ครับทางด้านแม่ก็ยังไม่วายครับสุดท้ายไปโดนหักอีกทีหนึ่ง
คมเพชรเกาะนายตี กระชากอีกทีครับธนาวุฒิเดชซ้ายยาวครับธนาคมเพชรมาอีกแล้วครับตบขวาเติมซ้ายแล้วเข้าใน
นี่วุฒิเดชต้องเป็นฝ่ายชิงเข้าหา บิดทีไปที่หาจังหวะตัดอีกต่อเนื่องใช้ได้ครับอาวุธของทางด้านวุฒิต้องเดินเกมเร็วกว่านี้ครับ
จิ้มลำตัวแล้ววางแข้งซ้ายเอ้ามาโดนทองครับมีอาการครับทางด้านคมเพชร
นี่ครับล้วงมาที่ลำตัวครับแพ้เอาครับด้านขุนคมเพชรเอาละครับล้วงลำตัวอีกทีหนึ่ง ที่ไปที่เป้าใหญ่ครับทางด้านวุฒิเดช
อ่าครับวางแข้งขวาโอ้ยล่วงแล้วครับ เป็นเรื่องแล้วครับ แต่ไม่เข้ามุมในกรรมการไม่นับนะครับ เอาละเอาละครับเสียไปหนึ่งนับครับทางด้านคมเพชรโอ้โหแต่ดูครับ วางซ้ายจิ้มซ้ายแล้วเหลี่ยมมา จิ้มลำตัวพยายามจะเลือกเป้าใหญ่ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นบ่อเลยครับของทางด้านคมเพชร ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ โอ้ต้องยุติการชกเลยครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize. สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. No prize. Max Muay Thai Mobile App. Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout, red corner วุฒิเดชเชียงใหม่ muay Thai Gym.